วันนี้ผมอยู่กับ Infinix GT 30 Pro นะครับ Gaming Phone จาก Infinix รุ่นล่าสุดนั่นเอง จะเปิดตัวพร้อมขายในช่วงปลายเดือนมิถุนายนนะครับ อย่างไรก็ดีบางร้านมีขายแล้วนะครับ ก็อันนี้คือเครื่องศูนย์ไทยเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยใครซื้อมาก็จะได้แพ็กเกจและของแถมตามนี้เลยนะครับอ่ะเราแกะกล่องเลยกันนี่เปิดมาก็จะเจอกับตัวเครื่องนะครับ กล่องซ้ายมือส่วนด้านขวามือเนี่ยมันก็จะเป็นตัว Gaming Kit นะครับที่เอาไว้ช่วยในการเล่นเกมนะครับ ในนี้ก็จะมีเคสที่เป็น magnetic กับพัดลมแปะหลังนะครับ เป็น magnetic เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาแกะกล่องกันอีกทีหนึ่งส่วนตัวเครื่องหลักก็จะเป็นตัวนี้เลยนี่ มีอะไรแถมบ้างนะครับ อย่างแรกก็คือเคสเนาะ เคสนี่เป็น TPU นะอันนี้ดี ผมไม่ชอบเคสแข็งนะครับ ดังนั้นเนี่ยเขาแถม TPU มาก็ดีละ แล้วก็ มีหัวชาร์จนะครับกับสาย USB ให้ปกติ ตัวนี้ชาร์จ 45 วัตต์นะครับ ซึ่งหัวที่แถมมาจะเป็นแบบหัวกลม แล้วก็มีมอกถูกต้องตามปกติเลย กล่องเล็กมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกคือเคสนะครับ อันนี้จะเป็น hard case ที่รองรับ magnetic charge นะครับ เทียบกับเคส TPU ที่แถมมาก็แตกต่างกันนะครับ ถ้าตัวธรรมดาจะไม่มี magnetic เนาะ อันนี้ก็ลองใช้ดูได้นะครับ มีให้เลือกถึง 2 เคสเลย แล้วก็มีพัดลมให้นะครับ นี่เป็นพัดลมแปะหลังนะครับ แล้วก็มีสาย USB ด้วย ถือว่าเหมาะกับสาย gaming แบบ hardcore เนาะ บางคนบอกว่าเล่นเกมนานๆ แล้วมันร้อนอะไรอย่างเงี้ย ระบายความร้อนไม่ทันก็ใช้พัดลมช่วยสิ มาดูตัวจริงกันดีกว่านะ มากับหน้าจอขนาด 6.78 นิ้ว เป็นจอ AMOLED ที่แสดงผลได้ดีทีเดียวนะครับ touch screen นี่หนึบเลย เพราะตัวนี้เขาก็เน้นเรื่องของ gaming เป็นหลักนะครับ refresh rate อยู่ที่ 144 Hz ความสว่างสูงสุดอยู่ที่ 4,500 nit นะครับ ถือว่าเป็นจอที่สว่างมากเลยทีเดียวนะครับ ขอบกระจก panel เรียบสนิทนะ อันนี้หลายคนน่าจะชื่นชอบอย่างแน่นอน แล้วก็ติดฟิล์มกันรอยมาให้เรียบร้อยนะครับ body บางเพียง 7.99 มิลลิเมตรนะครับ ถือว่าบางทีเดียว ฝั่งนี้จะมีปุ่ม power และปุ่ม LR trigger สำหรับเล่นเกมแนว FPS หรือตั้งค่าเป็นปุ่มลัดต่างๆ นั่นเอง ฝั่งนี้มีพอร์ตเชื่อมต่อ USB Type C มีลำโพงคู่สเตอริโอล่างบนพร้อม IR Remote นะครับ ส่วนสแกนนิ้วสามารถสแกนบนหน้าจอได้เลยสำหรับฝาหลังก็ต้องบอกว่าสวยงามทีเดียวนะครับ เป็น Immersion 2.0 มั้งถ้าจะไม่ผิดนะครับ ก็ลวดลายเนี่ยต้องบอกว่ามีความโดดเด่นมากนะครับ แล้วก็มีให้เลือกถึง 3 สีสันด้วยกัน ซึ่งช่วงแรกเขาก็เอาสีดำเข้ามาก่อนนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นฝาหลังกระจก อย่าลืมว่าน้องมีไฟ RGB ด้วยนะครับ ตัวนี้สามารถตั้งค่าได้นะครับ ทั้งเรื่องของเวลาเปิดปิดต่างๆ และการแสดงผลที่รองรับทั้งพวก noti หรือพวกการเล่นเกมหรือเล่นเพลงต่างๆ ด้วย รุ่นนี้มากับชิป Dimensity 8350 Ultimate นะครับ ก็จูนมาเพื่อเล่นเกมได้ดีขึ้นนั่นเอง แรม 12 กิกสามารถเพิ่มแรมทิปได้อีก 12 เป็น 24 นะครับ ก็ถือว่าเหลือเฟือเหลือกินเหลือใช้มากนะครับ พร้อมความจุ 512 กิกนะครับ และที่สำคัญคือ antutu เนี่ย test มาได้ค่อนข้างสูงทีเดียวประมาณล้าน4นะครับ ถือว่าเป็นมือถือราคาหมื่นต้นที่แรงใช้ได้เลย ส่วน Storage เนี่ยเป็น UFS 4.0 ครับสำหรับกล้องมากับกล้อง 108 ล้านพิกเซลนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ระบุว่ามันมี OIS หรือไม่มีนะครับ แล้วก็มี Ultra Wide ด้วย การใช้งานก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่พอใช้ได้นะครับ คือตัวนี้ไม่ได้เน้นกล้องแบบ Note Series นะครับ ดังนั้นก็มีเอาไว้พอใช้งานได้นะครับ ส่วนวิดีโอเนี่ยถ่ายได้ถึง 4K 60 เฟรมเลยถือว่าโอเคเลย มีโหมด V-Log นะครับ โหมด Portrait ต่างๆ ครบ Super Night รวมถึงโหมดอื่นๆ ตามนี้ เนี่ยจะเห็นว่าตัวนี้ก็ใช้งานพัดลมประมาณนี้นะครับสำหรับสาย gaming เนี่ยเขาจะรู้กันว่าประมาณไหนนะครับแต่ผมว่ามันก็เกะกามกันเนาะคือเล่นบ้างพักบ้างน่าจะดีสุดนะครับเนี่ยมันจะประมาณนี้นะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าขนาดมันก็เอาเรื่องอยู่นะสำหรับการใช้งานจริงอันนี้คือแถมฟรีมาในเซ็ตหมดเลยนะครับเห็นว่าเขามีจำนวนจำกัดนะใครสนใจก็ลองไปกดดูได้นะครับสายเกมเชิญทางนี้เลยนะครับกับ Infinix GT 30 Pro นั่นเองก็เป็นมือถือที่แยก line up มาชัดเจนขึ้นมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับถ้าเทียบกับ รุ่นก่อนหน้าของ Infinix เองที่อาจจะมีความแยกออกแยกไม่ออกบ้างนะครับแต่รุ่นนี้เขาแยกชัดเจนแล้วนะครับในเรื่องของความสเปค gaming ทั้งหลายนะครับโดยเฉพาะปุ่ม LR Trigger เนี่ยในตลาดมันมีอยู่ไม่กี่รุ่นจริงๆนะครับคือนอกจาก Infinix แล้วก็จะมีของ Nubia ของ Red Magic ต่างๆนะครับของ Infinix น่าจะเป็นรุ่นแรกเลยดีไซน์สวยงามนะครับกล้องอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้เลยรองรับ Wireless Charge นะครับชาร์จเร็ว 45 วัตต์ส่วนแบตเนี่ยอาจจะไม่ได้อึดมากเทียบกับคู่แข่งนะแต่การใช้งานต่างๆผมว่าก็โอเคนะครับจอสวยนะครับแล้วก็เรื่องของสเปคที่เร็วแรงนะครับ Dimensity 8350 Ultimate ก็ antutu ล้านกว่านี่เฮ้ยไม่ธรรมดาแล้วนะตอบโจทย์การใช้งานทั่วไปได้สบายนะครับวิ่ง Grab ได้กันน้ำ IP64 ต่างๆราคาเนี่ยเปิดตัวที่ 12,999 บาทกับแรม 12 ความจุ 512 นะครับมีเวอร์ชั่นเดียว 3 สีนะครับใครสนใจกดลิงก์ YouTube Shopping รับส่วนลดพิเศษหรือกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เช่นกันสวัสดีครับ